กับสวัสดีทุกคนเลยนะครับ วันนี้เนี่ยเราจะ วันนี้เราก็อยู่กับในช่องไนท์อีกแล้วนะ ก็คือว่าวันนี้เราจะมาค้นหาห้างอีเกียที่เป็น เอส ซี พี กัน ก่อนแรกก็ให้เข้ามาในแอปแผนที่แล้วพิมพ์เลยนะ พิมพ์ เอส ซี พี สามสามไอสามศูนย์แปด กดคำว่าแก้ไขนะ กดตรงนี้ ให้เลือกแบบธรรมดานะ นี่เขาก็จะมีเขียนไว้นะ นี่ นี่อีเกียเลยนะ ซึ่งอยู่ประเทศอะไรวะ รา อ่านไม่ออกว่ะ ให้เรากดเข้าไปที่ตรงนี้นะ เดี๋ยวนะจะบอก การทัวร์ห้างเนี่ยมันก็จะเป็นอย่างนี้นะ นี่ทุกคนทุกคนเชื่อไหมเปล่าว่ามันมีจริง ใครยังไม่ดูเนี่ย ไปค้นหาใน Google App เลย ถ้าใครเจอแล้วเนี่ยก็เป็นกำลังใจให้นายด้วยนะ เพื่อให้นาย ได้ทำการหาสัตว์ประหลาดตัวต่อไปว่าจะเป็นตัวไหนนะ โอเคสำหรับคลิปนี้ของจะลาไปก่อน บ๊ายบาย เจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับห้างอีเกียนี้เนี่ยก็ได้จบลงไปแล้วนะ ซึ่งจะเป็นเขามงกุฎ ก็บ๊ายบายด้วยนะ เจอกันใหม่คลิปอื่นๆ ถ้านายจะมาค้นหาสัตว์ประหลาดอะไรเนี่ยใน Google แบบนี้เนี่ยก็อย่าลืมติดตามด้วยนะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดกระดิ่ง เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปที่นายไปล่าสัตว์ประหลาดและ ใน Google นะ ก็ สำหรับคลิปนี้ต้องขอตัวลาไปก่อน บ๊ายบาย